บอกเลยว่าสีเดิม ห้องเครื่องสวยช่วงล่างดีแล้วก็ภายในครบนะผมไม่มีอะไรขาดเบาะเดิมนะผมได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเม็ดอาร์คนี่คือเรียงตัวกันสวยงามนะเดิมๆไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม้แน่นอนนะเรารับประกันได้ 100% ตัวนี้นะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ roll bar นะผมนะเป็น ของแคลรี่บอยนะเป็น 4x4 แคลรี่บอยออฟโรดนะผมคันนี้ไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับเลยนะลองดูเห็นไหมปกติตรงนี้จะขาดนะถ้าดูแลไม่ดีแต่ตัวนี้ถือว่าดูแลดีมากเพราะว่าเป็นรถปี 2006 ด้วยแล้วก็ไม่ขาดเลยนะ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับปูน SWN เรามาอยู่กันที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วบอกเลยว่าคันนี้นะผมจะเป็น 4 ประตู ยกสูงราคาโคตรถูกนะผมจะเป็นยังไงจะเป็นคันไหนเดี๋ยวมาดูกันกับเจ้า Toyota Hilux Vigo 3.0 นะผมเป็นตัว E รถปี 2006 นะผมบอกเลยว่าเป็นสีดำดุดำดูดซับนะผมก็มาดูที่ตัวหน้ารถกันเลยดีกว่านะผมเป็นยังไงสำหรับตัวไฟบอกเลยว่าเหลืองนะผม แต่เดี๋ยวผมขัดให้เหมือนป้ายแดงให้แบบเงาวับเลยนะผมอันนี้แต่ไม่แตกไม่ร้าวนะผม ก็แค่เหลืองนิดเดียวไม่แตกไม่ร้าวนะไม่เข้าเช่นเคยเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะผมมาเครื่องได้เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะผมไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็ลิ้นพันนิดนึงขอโทษทีนะ ก็สวยๆนะผมคันนี้ นะ ตัวนี้ก็ ไฟตัดหมอกมีให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะไฟตัดหมอกนี้ไม่เหลืองเลยนะปกติใช้งานได้แต่ปกติ มีจมูกมาให้ตัวนี้ระบายความร้อนเพิ่มมาอีกเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะผมเป็นเครื่อง 3,000 ก็เครื่องจะเร่งๆแรงๆนะผมก็ต้องมีลมเข้ามาเพื่อไม่ให้เครื่องมันร้อนจนเกินไปเนาะมาต่อกันเลย สำหรับตัวล้อผมตัวล้อก็จะได้เป็นล้อดันลอปนะผมก็เป็นยาง 265/70 R16 ยางขอบ 16นะผมก็บอกเลยว่าสึกนะผมก็ซื้อไปก็ควรเปลี่ยนเนาะ หรือว่าจะให้เราเปลี่ยนให้ก็ได้หลังไมค์มานะผมบอกเลยว่าแต่ข้างในนี่ก็คือเดิมๆนะสนิมไม่มีเลยสีดำนี่เห็นไหมเนี่ยโช้คเนี่ยสปริงเดิมๆเลย นะนี่ เนี่ยคัสซีเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ตอนเนี้ยเขา ก็คือมันไม่สนิมเลยแต่ก็เห็นว่ามีฝุ่นนิดหน่อยนะผมเพราะว่าเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึงนะ นี่เห็นไหม เขาทำพื้นฝุ่นตรงนี้มันเข้ามาเนี่ยยังทำไม่เสร็จเลย ก็แต่ถ้าก่อนออกไปบอกเลยว่ากิฟเหมือนป้ายแดงแน่นอนต่อกันเลยนะผมเห็นไหมเป็นเครื่อง D4D นะผมไฟ เลี้ยวนะผมมีมา2จุดเลยกับเจ้าคันนี้มีที่แก้มข้าง1จุดแล้วก็ ไฟก็จะอยู่ตรง กระจกมองข้างอีก1จุดนะผมเป็นกระจกโครเมียมเนาะคันนี้เป็นเครื่อง D4D 3.0 นะ บันไดข้างมีให้ นะผมว่า ลองเช็คนะผมเช็ค ถือว่าโอเคนะผมขย่มขนาดนี้ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตนี่ถือว่าโอเคเลยนะมาดูที่โครงสร้างกันดีกว่าว่าตัวโครงสร้างของเจ้า4ประตูคันนี้นี่เป็นยังไงนะผมนะ ระบบความปลอดภัยนี่ดีเยี่ยมจริงๆนะ
ยังไม่น่าขโมยเลยร้องก่อนเลย
คันนี้บอกเลยว่าขโมยไม่ยุ่งนะผมเปิดมานี่คือแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยแค่เปิดเมื่อกี้
แค่เดินผ่านนิดเดียวก็
เดินผ่านก็ร้องอะ <laughs> ถือว่าโอเคเพราะว่าเห็นไหมเม็ดอาร์คนี่คือเรียงตัวกันสวยงามนะเดิมๆไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนนะเรารับประกันได้ 100% เด้อ อีกหนึ่งบานนะผม แป๊บนึง เสียวมันร้องจริงๆเลย <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะผมคันนี้นะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนราคาเบาๆ ได้4ประตูด้วยแถมราคาเบาเนาะ ตัวนี้นะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ roll bar นะผมนะเป็น ของ Carry Boy นะเป็น 4x4 Carry Boy Off Road นะผมคันนี้ ได้คันนี้ไปแบบ สวยๆเลยนะเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะผมก็เราไม่สามารถเปิดให้ดูได้แต่ก็ถือว่าโอเคผมดูมาให้เรียบร้อยแล้วไฟท้ายนะผมไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้าเช่นเคยนะแตกต่างจากข้างหน้าเลยสวยมากจริงๆนะ
ข้างหลังจะสวยข้างหน้านะ
ใช่แต่ข้างหน้าบอกเลยว่าก็สวยเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก่อนออกนะผม จะขัดเงาเคลือบสีให้แบบดูกิฟกันไปเลยเนาะมาก็มาดูตรงนี้ตรงนั้นดูไม่ได้นะผม ก็ถือว่าโอเคนะผมกระบะถือว่าโอเค รอยขีดข่วนมีบ้างเล็กน้อยตามสภาพการใช้งานมาดูตรงนี้นิดนึงนะผม เห็นปะตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยเห็นปะ ตรงเนี้ย ที่มันมีรูเพราะว่า มันเคยติดแก๊สนะผมนะมันเคยติดแก๊ส LPG แต่ว่าเจ้าของเก่านะผม ถอดทิ้งเป็นที่เรียบร้อยเขาน่าจะแบบไม่ชอบเนาะ สำหรับ LPG ก็บางทีบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ คนที่ชอบเนี่ยเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันนะเพราะเป็นเครื่อง 3.0 ก็จะกินน้ำมันนะเขาก็เลยน่าจะมีแบบ LPG มาให้ แต่คนที่ไม่ชอบก็บอกเอ้ยกลัวระเบิดแต่จริงๆมันก็ ส่วนน้อยที่จะมีนะเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน เราก็มาต่อที่ฝั่งนี้นะผมบอกเลยว่าก็เหมือนกันเหมือนเดิมเช่นเคยเราจะไม่ดูตัวนี้มันก็เป็นออปชั่นเดิมแล้วก็มาดูนี่เลย นะ
เอาเยอะ
บอกแล้ว ว่าคุณภาพนี้ยอดเยี่ยมนะ
เดินผ่านนิดเดียว
ใช่นี่เห็นปะ ถือว่าเรียงตัวกันสวยงามจริงๆนะคันนี้ ไม่มีแบบไม่มีรอยบุดรอยบิดรอยบิดรอยเบี้ยวนะผมรอยบูดนะผมไม่มีเลย นะ หยุดสงกรานต์ไม่นานไม่ได้ถ่ายคลิปเลยก็ประมาณนี้แหละครับขอโทษด้วยนะแป๊บนึง โอเค ต้องมาลุ้นนะว่าจะไอ้นี่ไหม นะ ถือว่าโอเคเลยนะผม สัญญาณการขโมยนี่คือดีเยี่ยมนะโจรไม่กล้ายุ่งกับเจ้าคันนี้ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูภายในว่าเป็นยังไงมีอะไรน่าใช้นะผม นะไปดูกันภายในของเจ้า
มาต่อที่
วีโก้เครื่อง 3.0 ปี 2006 คันนี้มีอะไรน่าใช้มาดูกันนะผมสำหรับ ตัวรถนะผมตัวสีรถนี่ออกแบบมาเป็นสีครีมเลย ถือว่า two-tone นะเป็นสีเทาแล้วก็ตัดครีมถือว่า เป็นสไตล์ที่โอเค ระดับหนึ่งนะก็ใช้ได้อะถือว่าโอเคเลยนะมาตอนที่ตรงกลางนะผมนะ คอนโซลกลางเป็นยังไงมาดูกันสำหรับคอนโซลกลางตัวนี้เป็น นาฬิกานะผมไม่ได้สตาร์ทรถก็จะไม่ขึ้นนะสตาร์ทให้ดูก็ได้ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเด้อ เสียเกียร์เรียบร้อย แบบนึงนะ ใส่ผิดด้าน โอเค นะถือโอเคนะผม โอเค ตอนนี้เวลา 3:04 นะถือว่าตรงนะผม แล้วก็เครื่องเสียงฟังอะไรได้บ้างฟังซีดีนะผมวิทยุคันนี้ก็เก่ากึกนิดนึงนะผมก็จะมีนี่นะผมเทปนะ
อ๋อใส่เทป
ใส่เทปได้ FM AM ฟังได้หมดเนาะจริงๆตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่ามันไม่มีแล้วเนาะ ก็คือว่าก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็สำหรับตัวแอร์ผมจะได้เป็นแอร์ระบบมือหมุนนะผม manual นะก็มี 3 อันด้วยกันตัวนี้ปรับความเย็นตัวนี้ปรับพัดลม จะแรงจะเบา ตรงนี้ได้เลย3ระดับนะผมปิดไอ้ตัวนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะให้เป่าหน้า
หรือลงล่าง
หรือลงล่างพร้อมเป่าหน้าบางทีแบบว่าคนขับรถเนี่ย ขับ เกียร์ปุก เหงื่อออกเท้าบางทีก็อยากให้โดนเท้าบ้างเนาะใช่ไหม ก็ประมาณนี้สามารถปรับได้หมดเลย เกียร์บอกไปแล้วเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed ก็เป็นเดินหน้า5ถอยหลัง1นะผมเดินหน้า5ถอยหลัง1แล้วก็ นี่เก็บของก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ปกตินะ ปึ๊บ นี่อันนี้ก็เป็นที่เก็บของอีกช่องหนึ่งเหมือนกัน ตัวนี้ก็เก็บของนะ โอเค สำหรับตัวเบาะนะผมจะได้เป็นเบาะ ผ้านะผมเบาะผ้าสีครีม ไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับเลยนะลองดูเห็นไหมปกติตรงนี้จะขาดนะถ้าดูแลไม่ดีแต่ตัวนี้ถือว่าดูแลดีมากเพราะว่าเป็นรถปี 2006 ด้วยแล้วก็ไม่ขาดเลยนะ เห็นปะเบาะเดิมๆแต่ตอนนี้เป็นไอ้นี่เศษนะ เศษขยะนิดนึง ไม่เชิงขยะเป็นฝุ่นเป็นฝุ่น ก็คือถือว่าโอเคมาดูข้างหลังนะผมกว้างไหมมาตอนที่ข้างหลังผมเป็นยังไงเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับเช่นเคยสีครีมนะ สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็นั่งได้นี่คือกว้างนะผมสูง 180 อีกหนึ่งกำปั้นนะครับผม legroom ก็คือนั่งไปก็คือสบายอ่ะผมบอกก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูที่สำคัญของตัวรถทุกคันก็คือเครื่องยนต์เป็นยังไงไปดูกันตัวเครื่องยนต์เป็นยังไงมาดูกันสำหรับตัวนี้บอกเลยเป็นเครื่อง
ที่
3.0 นะผมข้อเสียอย่างเดียวนี่คือ นะมันร้อนเกินนะผมเห็นไหมก็จะมีรอยยุ่ยนิดนึงแต่ว่าไม่เชิงขาดนะผมหมุดอยู่ครบเห็นปะหมุดอยู่ครบเลยถือว่าโอเคอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของ วีโก้เครื่อง 3,000 นะผมเครื่องแรงๆนี้ก็ต้อง เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดานะครับผมไม่ต้องซีเรียสไปเพราะว่ารถทุกคันก็จะเป็นประมาณนี้เลยให้ดูได้เลยไปหาดูได้เลยรถปี 2006 ถ้าไม่เป็นอย่างนี้คือเขาซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะผมก็ตามนั้นรถมันแรงเครื่อง 3.0 นะ มาดูที่รอยน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันเลยนะผมสีเดิมโรงงานนะ ดูแค่ข้างนะผมนี่อันนี้แจนะ เบรก ABS มีมาให้นี่เห็นปะ เดิมๆโรงงานนะผมรูกลมๆนะผมรูกลมๆมาที่ขาหน้านะผม เห็นปะเครื่องเห็นปะเลขเครื่องยังอยู่ครบ นี่ นะผมเม็ดอาร์คอยู่ครบเด้อ ติดเด้อซะแล้วนะผมเห็นปะแผ่นเพจไม่มีรอยงัดแงะแกะกำแม้แต่นิดเดียวจริงๆสีเดิมเครื่องไม่เยิ้มเครื่อง D4D เครื่อง 3.0 เครื่องแรงๆเร่งๆนะผมคันนี้ ดูที่ข้างบนนิดนึงนะผมเห็นไหมรูนี่คือกลมเดิมเลย ลองเอาเล็บจิก เป็นรอยอยู่เด้อเดี๋ยวรอยอยู่เด้อเป็นรอยอยู่นะ มาอยากทราบราคากับเจ้าคันนี้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันเชียวนะผมกับเจ้า คันนี้เจ้า Toyota Hilux Vigo 3.0E รถปี 2006 คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 369,000 บาทฟังไม่ผิด 369,000 บาทได้กระบะยกสูง 4 ประตูคันนี้ไปครอบครองเลยนะผมบอกเลยว่าสีเดิม ห้องเครื่องสวยช่วงล่างดีแล้วก็ภายในครบนะผมไม่มีอะไรขาดเบาะเดิมนะผมได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะผมในราคาเพียง 369,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นิดๆเท่านั้นเองนะผมสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยากดูรถเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 099-635-9415 หรืออีกหนึ่งเบอร์ 099-635-9414 ได้เลยก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆราคาก็ถูกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ